สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับคลิปนี้จะพาเพื่อนมาซ่อมนาฬิกาแขวนผนังนะครับ ตัวนี้เป็นนาฬิกาไซโก้นะครับเป็นยี่ห้อดีเลยนะครับ มีผลปรากฏว่าเดินเดินแล้วก็หยุดนะครับหยุดไปแล้วก็เงียบไปเลยนะครับสังเกตดูแล้วจะมี มดแมลงทำรังอยู่ข้างในนะครับ ก่อนอื่นก็แกะเอาถ่านออกมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะเปิด กระจกด้านหน้าแล้วก็เอาเข็มออกแล้วเพื่อที่จะเอาเครื่องออกนะครับก่อนอื่นเราจะต้อง เปิดด้านหน้าให้ได้ก่อนนะครับ นาฬิกา ไซโก้แขวนผนังรุ่นนี้จะเป็นไม่มีน็อตล็อกนะครับจะเป็นเขี้ยวล็อกนะครับข้างๆให้สังเกตดูว่าจะมี เขี้ยวปิ้นล็อกนะขอบล็อกนะครับ อยู่ข้างๆนะครับสี่มุม ให้ใช้ไขควงแบนนะครับงัดแล้วก็แงะออกมานะครับ ค่อยๆเบาๆนะครับอย่าระวังนะครับมันแตกง่ายนะครับถ้างัดไม่ถูกจังหวะนี่ก็เสี่ยงแตกได้เหมือนกันนะครับกระจกด้านหน้าก็ระวังครับ เพราะด้านหน้าจะเป็นกระจก ค่อยๆอย่างเงี้ยแล้วดันนะครับมันก็จะออกมา ง่ายๆนะครับ หาหมุนหาขอบจังหวะดีๆก่อนนะครับแล้วเปิด งัดลงไปแล้วก็ดันนะครับมันก็หลุดมาอย่างนี้ฮะระวังกระจกด้านหน้า ที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเราอาจพลาดกระจกแตกนี่ก็ ทำกระจกยากมากเลยนะครับ เมื่อ งัดขอบล็อกทั้ง4ด้านออกก็จะยกขึ้นมาได้แบบนี้เลยนะครับ ก็กระจกเก็บไว้ก่อนนะครับ นี่เป็นกระจกบางๆนะครับ ระวัง ทำให้ไม่ดีจะแตกตรงนี้จะเป็นเขี้ยวล็อกนะครับนี่ฮะเห็นเราสังเกตดูจะมีสี่มุมสี่ด้านนะครับ ให้ดันออกข้างนะครับแล้วก็งัดขึ้นนะครับแค่นั้นแหละครับก็หลุดแล้ว ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะ เอาเข็มออกนะครับให้หมุนเข็มมา เป็นระนาบเดียวกันก่อนนะครับแล้วใช้ผ้าหรือใช้กระดาษทิชชู่นะครับ จับนะครับแล้วก็ยกขึ้นนะครับดึงขึ้นนะครับ ดึงให้ ระวังเข็มหักด้วยนะครับ มันค่อนข้างจะแน่นนะครับ ถ้าดึงไม่ดีก็จะเบี้ยวหรือหักก็ได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัวล็อกเครื่องไว้เหมือนกันครับใช้ไขควงแบนงัดนะครับแล้วก็ดึงมาเลยไม่มีน็อตนะครับ ในการแบบนี้จะไม่ค่อยมีน็อตนะครับจะเป็นตัวล็อกแบบเขี้ยวล็อกนะครับ ดึงไว้ง่ายแค่นี้แหละครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเปิดตัวเครื่องนะครับ เครื่องนี้ก็จะมีเขี้ยวล็อกอยู่ 3-4 ด้านนะครับ4มุม4เขี้ยวนะครับ ตรงช่องฐานจะมี2เขี้ยวเล็กๆนะครับ และด้านข้าง ซ้ายขวาก็จะมีนะครับด้านบนจะไม่มี ให้แงะขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้ก็งัด แล้วก็บิดๆนิดนึงนะครับ เปิดไม่ยากนะครับแต่เวลาเปิดเราต้องระวังนิดนึงนะครับการแตกการหักด้วยนะครับ พอแตกหักแล้วเราจะแก้ไขยากต้องเปลี่ยนทั้งเครื่องนะครับถ้าพัง อันนี้เราก็จะเปิด ดูนะครับว่าข้างในมีอาการยังไงครับ โอ้โหเจอแล้วครับ สุดยอดเลยครับตัวนี้ มดมาทั้งรังเลยนะครับ ปกติผมจะเคยเจอแค่มดแค่ตัว2ตัวอะไรแค่นี้ครับหรือฝุ่น อันนี้เล่นมาทั้งรังเลยนะครับ อยู่เป็น10เป็นร้อยเลยนะครับ ฮะ อยู่ทุกซอกทุกมุมของเครื่องเลยครับ นี่เราต้องถอดมาล้างทั้งหมดเลยครับ เครื่องก็จะแขวนไว้ในตำแหน่งที่เป็นทางเดินของมดนี่ครับมดก็ชอบเพราะว่าข้างในมันจะมีจักรที่เป็นนิ่มๆแล้วก็น้ำมันหล่อลื่นมันจะค่อนข้างจะน่าจะเป็นหอมดึงดูด พวกแมลงดึงดูดพวกมดเข้าไป ในตัวเครื่องนะครับ พอเครื่องมันจะมีช่อง พอที่มดตัวเล็กจะเข้าไปได้นะครับ ฮะ สังเกตไหมครับลมมดเยอะมากเลยครับเต็มเลยครับ จะเดินได้ไงครับตรงนี้ก็จักรก็ติดกับมดก็ไม่เดินแล้วครับ ค่อยๆค่อยๆแงะนะครับก่อนที่จะแงะเพื่อนๆ ต้องสำรวจดูว่าจักรตัวไหนวางตรงไหนนะครับตำแหน่งไหนให้ดีก่อนนะครับถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะครับ เพื่อจะไม่ลืมเวลาเราประกอบกลับคืนนะครับ พอเราถอดมาก็จะหลุดหมดอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้เราจะทำความสะอาดมดออกให้หมดนะครับโดยการล้างน้ำมันเลยนะครับ เพราะมันเยอะขนาดนี้เราต้องทำความสะอาด ดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้ามีมดเหลือสักตัวสองตัวแล้วก็มันก็เครื่องก็ไม่สามารถทำงานได้แล้ว ตัวนี้จะเป็นจักรอ่อนนะครับจักรอ่อนตัวนี้จะ ไม่ให้โดนน้ำมันนะครับเพราะว่ามันนิ่มมากเลยนะครับมดชอบมาเกาะชอบมากัดตัวนี้จากตัวนี้แหละครับ เราจะค่อยๆแปรงออกนะครับค่อยๆเอาตัวมดออกเบาๆนะครับเดี๋ยวมันหักได้นะครับ ตัวนี้จะต้องถนอมมากๆเลยครับ ส่วนน้ำมันที่ใช้ล้างก็จะเป็นน้ำมันลอนสันนี่แหละครับจะเป็นน้ำมันที่สะอาดนะครับ ล้างคราบ มันคราบแมลงออกได้นะครับ โดยที่ไม่ทิ้งคราบ สกปรกไว้นะครับ เราจะใช้น้ำมันลอนสันล้างนะครับ เอาแปรง ให้ทั่ว ตัวชิ้นงานชิ้นอะไรนะครับ มดอยู่ในซอกมุมก็จะหลุดออกไปนะครับ เมื่อล้างสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป่าฝุ่นแล้วเช็ด ทำความสะอาดให้แห้งก่อนนะครับ เป่าไดเอาไดเป่าผมเป่าก็ได้ครับให้แห้งนะ แล้วเราก็จะหยอดน้ำมันหล่อลื่นนะครับ น้ำมันที่ใช้หยอด หล่อลื่นนาฬิกาโดยเฉพาะนะครับ หยอดตามตรงจุดที่มีสัมผัสของ จักร นะครับ ตัววางที่ปลายจักรนะครับ มันจะมีตำแหน่งให้เห็นอยู่ครับ แล้วก็จิ้มเหยาะนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ครับเมื่อหยอดน้ำมันครบทุกจุดแล้วแล้วก็จะเป็นการประกอบอะไรกับพื้นนะครับจำว่าเอาอันไหนวางก่อนวางหลังนะครับก็ต้องดูตอนที่เราถอดออกมานะครับ เพื่อนๆจำตรงนี้จำให้แม่นนะครับ ว่าอันไหนหลังอันไหนก่อนไหนหลังก็ต้องเรียงตามลำดับไปนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ถ่ายรูปไว้ก่อนที่เราจะรื้อออกมานะครับ ว่าถ้าเราผิดตำแหน่งนิดเดียวมันก็ใช้งานไม่ได้นะครับ จุดที่ต้องระวังที่สุดก็คือจุดตรงนี้แหละครับ ที่เป็น คอยทองแดงนี่นะครับ กดทองแดงตัวนี้เส้นมันจะเล็กมากเลยนะครับ ถ้าเราหนักมือนิดเดียวก็จะขาดได้หรือหลุดได้นะครับ ให้ค่อยๆวางนะครับ ตรงจุด ไหนอยู่บนไหนอยู่ล่างก็ต้องสังเกตดูนะครับ ถ้าวางลงก็จะถ้ามันถูกตำแหน่งก็จะลงง่ายๆเลยนะครับ ถ้ามันฝืน มันก็จะไม่ลงอย่าไปดันนะฮะจะหักได้เลย ให้ค่อยเขี่ยๆพอลงแล้วก็เขี่ยจากดูว่าจักรหมุนไหม ถ้าหมุนได้ก็คือแสดงว่าถูกนะครับ ครับจักรต่อไปก็จะเป็นจักรแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กนะฮะตรงลงให้ตรงจุด แล้ววางจากด้านบนอีกรอบอีกชั้นหนึ่งนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ อย่าลืมนะครับจักรทุกตัวต้องอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ถ้ามันผิดมันจะฝืนนะครับ มันจะไม่ลงล็อกพอดี ก็อย่าไปพยายามดันลงนะจะหักเลยนะครับ ถ้าไม่ถูกก็ต้องวางตำแหน่งให้ถูกก่อนนะครับ เศษผงเศษอะไรที่หลงเหลือนิดนึงก็ไม่ได้นะครับต้องเอาให้หมดนะครับต้องให้สะอาดที่สุดเลย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นวางฝาครอบขั้นสุดท้ายนะครับ เรียงจากให้เข้าที่เข้าทางให้เรียบร้อยนะครับค่อยๆค่อยๆประคบประหงมเลยนะครับเบามือมากเลย เรามีโอกาสกดได้แค่ครั้งเดียวนะครับถ้ากดผิดนี่คือหัก หักก็ ถ้าเบี้ยวนิดนึงก็ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องวางลงครั้งเดียวให้กดลงล็อกพอดีเลยนะครับ ค่อยๆเขี่ยๆค่อยๆจับปรับระดับให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็วางลงแล้วก็กดแรงๆทีเดียวเลยนะครับ แค่นี้ก็ลงแล้วครับ ครับ ทีนี้ก็ลงล็อกหมดทุกชิ้นแล้วนะครับแล้วก็หมุนจักรดูครับหมุนตัวตั้งดูแล้วก็ เราก็จะทดสอบกันว่าเดินไหมครับใช้ได้ไหม นี่เราสังเกตเห็นว่ามีการขยับเขยื้อนด้านในแล้วนะครับแสดงว่าจักรทำงานได้แล้วนะครับ จักรหมุนแล้วนะครับจากตัว จักรนิ่มๆหมุนได้แล้วครับ ใส่เข็มวิทดสอบนะครับ โอ้ใช้ได้แล้วครับแสดงว่าทำงานนะครับแสดงว่าเครื่องไม่เสีย เท่านี้ก็จะ ใช้การได้ครับต่อเราก็จะประกอบกับ เข้าที่นะครับ ก่อนที่จะประกอบกลับคืนแล้วก็ เช็คฝุ่นเช็ค มดให้หมดก่อนนะครับว่าไม่มีมดเหลือนะครับ แล้วก็วางลงไปแล้วก็กดเลยนะครับใช้สองมือกดนะครับกด ใช้ปลายเล็บปลายนิ้วกดนะครับลงกดลงไปก็จะตรงล็อกแล้วครับ ล็อกอยู่แล้วแค่นี้ฮะไม่มีน็อตนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่เข็มนะครับเริ่มต้นที่เข็มชั่วโมงก่อนนะครับ เข็มชั่วโมงตั้งไว้ที่ 12 นาฬิกาให้ตรงเลยนะครับ ตรงแล้วก็เข็มนาทีก็ตรงเลข 12 เหมือนกันนะครับ ให้เริ่มต้นตั้งที่ 12 นาฬิกานะครับการประกอบเข็ม ก็ตั้งแล้วก็เราก็หมุนดูนะครับว่ามันเข็มมันเบียดกันไหมระวังนะครับเข็มเบียดกันเนี่ยจะทำให้เดินไปหยุดสะดุดนะครับ ต้องอยู่ตำแหน่งพอดีไม่สูงจนเกินไปและไม่ติดจนเกินไปนะครับถ้าสูงเกินไปก็จะไปติดกระจกด้านหน้าอีกนะครับ ต้องเหลือพื้นที่ไว้ให้ใส่จักรวิอีกด้วยนะครับ เข็มจะต้องไม่เบียดกันนะครับจะต้องขนานกัน เป็นระนาบเดียวกันหมุนเช็คดูนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ประกอบใส่กระจกด้านหน้าครับ เข้าเครื่องเลย การประกอบเข้า กรอบตัวกระจกนี้ฮะเราต้อง วางให้ตรงเขี้ยวนะครับในนี้เราทำความสะอาดฝุ่นด้านในก่อนนะครับ เพราะเราใส่เข้าไปแล้วจะได้ สะอาดใสเงางามนะครับ ว่าไหนเราถอดมาทิ้งแล้วก็ทำความสะอาดไปด้วยไปให้เรียบร้อยก่อนค่อยที่จะประกอบกลับมาคืนครับ ครับใส่ก็จัดล็อกให้ตรงเข้าที่นะครับ วางกระจกให้ตรงอย่าให้ขบกันนะครับ วางลงไปล็อกแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ล็อกทั้งสี่มุมเรียบร้อยแล้วครับ เป็นเรียบร้อยครับแน่นหนา ก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับหลังจากที่มดเข้าไปทำรัง เครื่องก็สามารถใช้งานได้อีก นะต้องหาวิธีป้องกันด้วยการ หาอะไรมาครอบ เครื่องเอาไว้นะครับเพื่อที่ไม่ให้มดให้แมลงเข้าไปได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ